แล้วก็ตัวริมเมอร์ตัวนี้ อันนี้ก็ คมมากๆเลยนะครับ ใช้งานง่ายเลยนะครับ อันนี้ช่างบุ๋มหงายให้ดูเฉยๆนะครับ ปกติเราต้องทำแบบนี้ถูกไหม นี่ครับให้ดู มองเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม แทบจะไม่มีคมเลยครับ วันนี้ออกแบบมาค่อนข้างดี ใช้งานค่อนข้างดีเลยนะ เห็นไหม แต่ปกติเราใช้เราต้องคว่ำหัวลงนี้ถูกไหม เพื่อไม่ให้อ่า ขี้ที่เรา ริมเมอร์มันเนี่ยหรือลบคมมันเนี่ย ไม่ให้ตกไปข้างในถูกไหม เห็นไหมคมมาก ครับ สวยเลยทีนี้